ว่าพลางทางชมคณานก โผผกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรัง จากกระพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่าร้างร้อง เหมือนร้างห้องมายารัศมิง นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตะเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราศเสน่หัง เขาโมงจับโมงอยู่เอกา เหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง คับแคจับแคสันโดดเดี่ยว เหมือนเปล่าเปลี่ยวจับใจในไพรกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปตามทาง คะนึงนางรีบพางรีบโยธี